เพื่อนๆวันนี้นะเราดีใจมากๆนะที่เราได้นกแก้วคันพิเศษนะครับเข้ามาในรายการของเรา ซึ่งถามว่ามันพิเศษยังไงเนี่ยมันเป็นนกแก้วที่เชยมากๆนะเชยที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นเลยนะซึ่งนกแก้วคันนี้ประกอบด้วยเหตุแห่งความเชย3ประการนะ1มันคือนกแก้วนะ นกแก้วเนี่ยโดยลำพังโดยตัวเองของมันเนี่ยมันก็เชยอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ยุค 90 นะน่ารักมาก แล้วข้อ2นะคันนี้เป็นสีบรอนซ์ทองนะซึ่งสีบรอนซ์ทองเนี่ยสมัยยุค 90 ฮิตมากนะ จนถึงยุค 2000 ต้นๆนะก็ยังฮิตอยู่นะครับจ้าบมากๆเลยสมัยนี้บอกเลยว่าเชยสุดๆแล้วก็ข้อ3สีบรอนซ์ทองไม่พอนะเป็น two-tone ด้วย นะเพื่อนๆเห็นไหมข้างบนกับข้างล่างนะสีตัดกันข้างล่างจะเป็นสีดำ นะครับเป็นแฟชั่นสุดเชยจากยุค 90 นะซึ่งทั้ง3องค์ประกอบเนี่ยมารวมกันบอกเลยว่าเฉมและเชยสุดๆนะครับน่ารักมากๆและอย่างหนึ่งนะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแท้จากโรงงานด้วยนะครับหายากมากๆนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยครับจากช่องเสี่ย John 90 นะผมขอเพื่อนๆคนละ1 Subscribe เท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะเพจของพวกเรานะครับกลุ่ม Facebook Instagram TikTok มีหมดแล้วนะกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลความรู้ได้เลยในคลิปนี้จะเป็นรายการส่งมอบความสมบูรณ์แบบนะครับของ BMW Series 3 โฉม E36 ตัว 318i นะหรือว่าตัวโฉมนกแก้ว นะซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่านกแก้วเนี่ยเราเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปศึกษาเล่นๆดูนะว่ามันเป็นยังไงจุกจิกซ่อมแพงหรือเปล่านะครับการขับขี่น่าใช้หรือเปล่าจนไปถึงนกแก้วคันนี้เลยนะที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับก็เคยทำรีวิวเคยผ่านมาตรฐานของเราแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะครับเมื่อประมาณปีกว่านะจะ2ปีละเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดเล่นๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้ความพิเศษของนกแก้วที่อยู่หน้าตรงนี้นั่นมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะครับมันเป็นเกียร์ธรรมดาแท้จากโรงงานนะนกแก้วเกียร์ธรรมดาชั่วโมงนี้นะครับหายากมากนะ ไม่เพียงแต่การขับขี่ที่เหนือกว่านะครับสนุกกว่านะความหายากมีน้อยในท้องตลาดจนถึงอนาคตด้วยนะ BMW ก็ประกาศแล้วนะครับว่าไม่ทำเกียร์ธรรมดาแล้วดังนั้นชั่วโมงนี้ถ้าเจอเกียร์ธรรมดานะครับซื้อไว้ก่อนนะจะจอดไหนค่อยว่ากันแล้วก็2นะครับคันนี้เป็นคันที่สวยเดิมแห้งมากๆนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษามาค่อนข้างดีนะ คือคันนี้มันไม่ใช่รถ restore ทำใหม่บิวใหม่แต่งหน้าทาปากศัลยกรรมไม่ใช่นะครับเป็นรถที่เดิมทุกจุดจากโรงงานหนังแท้แผงประตู ฝ้าเพดานเฟอร์นิเจอร์ภายในภายนอกนะครับของเดิมจากโรงงาน 30 ปีแล้วก็3นี่สำคัญที่สุดนะครับนกแก้วคันนี้นะผ่านการส่งซ่อมและ service ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับจึงสามารถเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับนกแก้วคันนี้นะไฟหน้าถือว่ายังสวยอยู่นะครับอาจจะเริ่มมีขุ่นเล็กน้อยตามกาลเวลาแต่ว่าไม่มีลายงานะครับไม่มีแตกชำรุดแล้วก็ตัวไฟมุมส้มนะครับตรงตามยุคคันนี้นะครับสีทั้งคันเนี่ยผมตีให้ประมาณ 85% เท่านั้นนะเพราะดูจากในรูปในคลิปวิดีโอเนี่ยนะมันจะดูสวยไร้ที่ตินะแต่ว่าของจริงเนี่ยรอยขนแมวของเขาจะเยอะนิดนึงนะครับตามการใช้งาน ส่วนโทนสีของเขานะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครึ่งล่างนะครับตัวกาบล่างเนี่ยมันจะเป็นสีดำตัดกับสี body รถนะหรือว่าตัวนกแก้วคันนี้นะครับอาจจะเป็นตัว low spec สุดในยุคนั้นก็ได้นะเพื่อนๆสายตรงที่รู้ตรงนี้นะครับมาช่วยกันให้ความรู้นิดนึงเลขทะเบียนสวยนะครับคันนี้เราให้เป็นเลขนี้เลยนะ4755มาดูด้านข้างของคันนี้นะครับนะตัวนกแก้วคันนี้ก็มาเป็นทรงเดิมนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมลักษณะนี้เลยมากับล้อแม็กขอบ 15 เดิมโรงงานยางขนาด 1956515 นะซึ่งจะเป็นเบอร์ตรงสเปคตรงโรงงานทุกประการ ที่เกี่ยวช่วงล่างของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเรานะเราพบข้อบกพร่องทั้งหมด 2 รายการนะครับก็จะมีลูกหมากันโคลงอันหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวลูกปืนล้อหลัง ลูกหมากันโคลงอันนี้บอกเลยว่าไม่พบอาการผิดปกตินะครับแต่ว่าพอยกแล้วมันเจอ นะแล้วก็ตัวลูกปืนล้อเนี่ยอาการของเขาคือเวลาเราวิ่งนะครับตั้งแต่ความเร็วต่ำแล้วนะมันมีเสียงที่จริงมันเป็นเสียงคล้ายตุ๊กตาเพากลางนะครับมันจะเป็นเสียงสั่นจากข้างล่างนะแต่รถไม่สั่นเลย นะพอยกดูตรวจสอบแล้วเนี่ยมันเป็นที่ลูกปืนล้อหลังทั้ง2รายการนี้จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นตอนนี้ช่วงล่างเนียนสนิทนะแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับโช้คทั้ง4ต้นแพหน้าแพท้ายนะครับลูกหมาลูกยางบูทต่างๆอันนี้ยังอยู่ในสภาพดีหมดเลย ในยางขอบประตูนะก็ใช้คำว่ายังพอได้อยู่นะครับไม่ได้น่าเกลียดมากแต่อันนี้เราสั่งมาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะเพราะมันเริ่มขาดชำรุดบางจุดแล้วนะลักษณะนี้เลย นะครับเนี่ยพวกนี้นะ อันนี้ย้ำว่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มาดูเครื่องยนต์ของอันนี้นะครับเนี่ยตัว BM E36 318i นะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส M43 ขนาด 1.8 ลิตรนะให้มาอยู่ที่ประมาณ118ตัวคันนี้จับกับเกียร์ธรรมดา5 สปีด นะครับเนี่ยที่เกี่ยวเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเรารอบนี้นะเราพบข้อบกพร่องแค่2อย่าง นะก็คือปั๊มคลัตช์บนกับปั๊มคลัตช์ล่าง ครับอาการคือตอนเราเข้าเกียร์เนี่ยพอเราเหยียบคลัตช์นะครับมันใส่คืนเกียร์ว่างไม่ได้นะ จะค่อนข้างลำบากที่เกียร์1นะครับอันนี้เกิดจากปั๊มคลัตช์มันลาโลกแล้วนะครับจัดการแก้ไขเรียบร้อยนอกนั้นนะอยู่ในสภาพสวยแห้งสมบูรณ์หมดเลย นะอันนี้ด้วยความที่มันผ่าน standard เรามารอบหนึ่งแล้วนะครับระบบจุดระเบิดระบบอากาศนะครับไม่พบข้อบกพร่องนะก็อาจจะมีรอบเครื่องวูบวาบนิดหน่อยอันนี้เกิดจากตัวลิ้น airflow มันฝืดนะครับอันนี้จัดการแก้ไขเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอบเดินเบาเนียนแล้วแล้วก็ระบบ coolant นะครับไม่พบจุดรั่วซึมนะแล้วก็ท่อยางสายพานยางต่างๆนะครับอันนี้สวยแห้งหมดเลยก็ลองไปยกดูนะคันนี้เพื่อนๆเอาไปแล้วตรวจสอบเลยนะครับเครื่องแห้งสนิททุกจุดนะครับไม่มีอะไรให้แก้ไขแล้วก็พวก body เดิมของเขาเนี่ยพวกเบ้าโช้คแห้งเดิม นะครับลักษณะนี้นะคราบกันสนิมเดิมจากโรงงานนะครับเนี่ยพวกคานหน้าก็เหมือนกัน นะคันนี้ body สวยมากนะครับไม่มีโดนชนหนักแน่นอน นะแล้วก็เนี่ยพวกกันความร้อนเดิมจากโรงงาน30 ปีแล้วนะครับนะได้ขนาดนี้ถือว่าสวยนะด้านท้ายนะนี่คันนี้นะไฟท้ายก็ถือว่าสวยเลยนะครับไม่มีลายงานน้อยมากๆนะไม่มีแตกนะครับแล้วก็เนี่ยพวกฝาท้ายมาดูกันเป็นยังไงบ้าง นะครับเนี่ยนี้ นะยังดีอยู่เลยนะครับนี้เรียบร้อย แล้วก็พวก เครื่องมือแม่แรง อันนี้คือไม่เหลือแล้ว นะครับเพื่อนๆที่ซีเรียสไปหาเปลี่ยนกันเอาเองนะห้องสัมภาระนะครับถือว่าค่อนข้างแห้งเรียบร้อยดี นะครับได้ความเดิมๆเดี๋ยวมาดู อันนี้พวกยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ body ดีมากๆมาดูภายในของนกแก้วคันนี้นะก็ใช้คำว่ายังพอสวยอยู่นะครับยังมีความแห้งเดิมนะพวงมาลัยนะครับอาจจะเริ่มมีริ้วรอยเริ่มมีถลอกบ้างเล็กน้อย นะครับไม่น่าเกลียดนะเป็นพวงมาลัย4ก้านแล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับสวยงามมากใช้งานได้จริงทุกจุด นะครับแล้วก็ตัวแผงคอนโซลนะครับเนี่ยอันนี้สวยนะไม่มีแตกหักชำรุดเลยนะครับปกติมันจะชอบแตกร้าวกันหมดแล้ว เครื่องเสียงบราวฟุ้งเดิมจากโรงงานนะครับยังใช้งานได้จริงอยู่นะแล้วก็แอร์นะครับคันนี้หนาวมากแล้วก็นาฬิกานะครับใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ในช่องเก็บของ นะไม่มีร้าวไม่มีแตกเลย นะครับซึ่งรถที่ไม่จอดตากแดดนะครับก็จะมาสวยลักษณะนี้นะแล้วก็อันนี้หัวเกียร์แบบสั้นนะครับอันนี้ผมสั่งเข้ามานะมันทำให้เข้าเกียร์สนุกขึ้นเยอะเลย นะครับแล้วก็ตัวกระจกทั้ง4บานนะครับอันนี้ปุ่มไม่มีถลอก นะครับแล้วก็ช่องเคลียร์บุหรี่ นะครับสวยอันนี้ช่องใส่เทป นะ ใช้งานได้จริงทุกจุด นะครับคู่ควรแก่การอนุรักษ์สะสมนะครับแล้วก็เก๊ะนะอันนี้เป็นกันทุกคันนะครับ100คันจะเป็นสัก90คันนะมันจะเริ่มมีเห็นไหมหลุดลอกลักษณะนี้นะตามอายุเขานะครับอาการประจำรุ่น นะภายในเก๊ะถือว่าค่อนข้างสวยนะครับไม่มีแตกหักร้าวชำรุดอะไร นะซึ่งอันนี้ก็ย้ำเลยนะครับรถที่จอดในร่มดูแลรักษาดี นะครับไม่งานหยาบตากแดดนะมาลักษณะนี้เพื่อนๆก็ดูไว้เป็นตัวอย่างไฟห้องโดยสารนะครับก็ใช้งานได้จริงทุกจุด นะครับอันนี้บังแดดนะอันนี้ไม่ติดแล้วต้องเปลี่ยนหลอดสภาพเบาะของคันนี้นะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับด้วยความที่รถไม่จอดตากแดดนะไม่มีแตกร้าวรายงานแผงประตูนะครับอันนี้เป็นแผงผ้าเดิมจากโรงงานนะอาจจะเริ่มมีหลุดย้วยนิดนึง นะเพื่อนๆที่ซีเรียสเนี่ยเอาไปเก็บงานเองได้ไม่แพงนะตรงนี้แต่มันเป็นผ้าเดิมจากโรงงานนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามใช้ของเดิมนะระบบไฟฟ้าทั้งคันของคันนี้นะครับก็คือสมบูรณ์มากนะไม่ว่าจะเป็นกระจกทั้ง4บานนะครับกระจกมองข้างมันก็มีแค่นี้เลยนะครับนกแก้วแห้งๆมาดูห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้นะครับก็ใช้คำว่าสวยเหมือนด้านหน้าเลยนะครับมีความแห้งเดิมนะตัวเบาะหนังของเขานะครับก็แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะมีความฟูนุ่มนะแล้วก็หนังดี นะครับแล้วก็ ตัวฝ้าเพดานนะครับเสา A เสา B เสา C ก็สวยเรียบร้อยหมดเลยก็จะมีแผงประตูนะครับนะด้วยความที่มันเป็นผ้านะครับกาวข้างในเนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมสภาพตามอายุนะเพื่อนๆที่ซีเรียสเอาไปซ่อมเก็บงานตรงนี้เองได้ทั้ง4บานเพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับห้องโดยสารของคันนี้ ใช้คำว่าจะลงใจมากนะได้ความเดิมแห้ง30 ปีนะครับเพื่อนๆมองมุมนี้ไว้นะมันอาจจะไม่ได้สวยประกวด perfect นะครับเพราะมันไม่ใช่รถศัลยกรรมเอามาบิ้วใหม่นะแต่มันเป็นรถที่ รักษามาอย่างดี30 ปีแล้วนะครับได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากๆแล้วนะ มาดู part การขับขี่นิดนึงนะครับของคันนี้นะ จอดหลายวันก็ชึ่งเดียวติดนะครับระบบจ่ายน้ำมันระบบอากาศแข็งแรงมาก นะครับคันนี้แอร์หนาวนะ แล้วก็การขับขี่นะครับนกแก้วเกียร์ธรรมดานะหรือออโต้ก็ตามเนี่ย นะครับการขับขี่ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสนุกเซ็กซี่แค่ไหนอันนี้ผมไม่อยากพูดซ้ำแล้วนะครับเคยทำรีวิวไปแล้วนะ แต่อันนี้ก็จะสรุปให้ฟังอย่างสั้นๆก็ได้นะครับว่า เพื่อนๆทุกคน FC ของเราเนี่ยนะถ้าดูรายการของเราตั้งแต่วันแรกเลยเมื่อเกือบ3 ปีแล้ว นะครับรวมถึงไลฟ์สดด้วยนะหรือเจอเราตัวเป็นๆเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเนี่ย มีแค่หนึ่งคำตอบนะครับคำตอบเดียวเสมอไม่เคยแปรเปลี่ยนนะเพื่อนๆจะถามว่า ถ้าคุณจรต้องเลือกรถยุค 90 1 คันนะครับไว้ใช้เองทุกวันห้ามขายต่อ นะจะเลือกอะไร ผมก็จะตอบอยู่อย่างเดียวนะผมจะเอานกแก้วเกียร์ธรรมดาเท่านั้นและต้องเป็น 318 เท่านั้นด้วยนะ เกียร์ธรรมดา 6 สูบก็ไม่เอานะครับขอเป็นเครื่อง 4 สูบเพราะอะไรไม่เพียงแต่เกียร์ธรรมดาที่ performance การขับขี่จี๊ดจ๊าดกว่านะเครื่อง 4 สูบเนี่ยนะครับน้ำหนักของเครื่องมันไม่หนักเกินไปนะมันทำให้ balance รถของเขาเนี่ย นะมันกำลังสวยกำลังดีเลยนะมันส่งผลให้นกแก้ว 318i เกียร์ธรรมดานะครับสำหรับผมแล้วเป็นรถที่ขับขี่เซ็กซี่ที่สุดกลมกล่อมที่สุด นะครับเป็นรถที่เข้าโค้งแล้วไม่ต้องเบรกนะใครได้ขับนกแก้วเนี่ยนะครับอันนี้บอกเลยนะนกแก้วเห็นเฉยๆแบบนี้นะครับเป็นทรงคุณลุงคุณป้าจ่ายตลาดแต่ใครที่ได้ขับแล้วนะครับอมยิ้มทุกคนเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับคันนี้ทั้งหมดเลยก็มีประมาณนี้นะซึ่งอันนี้เราก็ไม่แปลกใจที่มันซ่อมไม่เยอะทุกรายการอื่นๆที่เราไม่ได้พูดถึงนะอยู่ในสภาพสวยหมดเลยเพราะคันนี้มันผ่านมาตรฐานของเรามารอบหนึ่งแล้ว นะครับเมื่อประมาณเกือบ2 ปีก่อนนะอันนี้เราเอาเข้ามาผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับรายการมันก็เลยมีแค่นี้ดังนั้นนกแก้วเกียร์ธรรมดาคันนี้นะไม่เพียงแต่การขับขี่ที่เซ็กซี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาความสมบูรณ์ของเกียร์เครื่องช่วงล่างนะอันนี้ก็ไม่ธรรมดา นะเพื่อนๆที่ได้คันนี้ไปผมว่าคุ้มนะสรุปนะครับ BMW นกแก้วซีรีส์3คันนี้นะครับก็ผ่านมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะผ่านแบบง่ายๆสบายๆเลยซีรีส์3นกแก้วคันนี้นะครับจะเหมาะกับใครบ้างนะหนึ่งเลยก็เหมาะกับนักสะสมนะครับเพื่อนๆที่ชอบเก็บรถเดิมแห้งจากโรงงานแล้วก็2นะครับเหมาะกับคนที่อยากได้ performance ที่เหนือกว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยขับดีมากขับสนุกมากสำหรับ BMW Series 3 E36 318i เกียร์ธรรมดาแท้คันนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยเอาไปเลย 137,000 บาทนะซึ่งคันนี้เรามั่นใจในคุณภาพอย่างแน่นอนนะเพราะผ่านการส่งซ่อมและ service ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะคุ้มค่าหรือไม่ก็ลองพิจารณาดู